ไม่แม่ไปเที่ยวมา เร็วลง เร็ว
ไม้ที่ติดบิดไอ้นี่ไม่รู้มันมันลากไปไหนแล้ว
เร็วลง เร็ว เร็ว ลีลาอยู่ได้แม่ไปแล้วนะ ไปตูใส่แม่งนะ ไป น้ำลดแล้วครับบรรยากาศหลังน้ำลดครับผมล้างพื้นไปเรียบร้อยแล้วครับผม นี่
ว่าทางนู้นว่าว่าทางนี้แจ้งกว่าเลย
ยาก เดินดีๆดิ บรรยากาศหลังน้ำลดครับผม อืมล้างพื้นเสร็จแล้วยังไม่ขนของลงฮะเผื่อตกซ้ำ น้ำลดแล้ว น้ำลดแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้วมากูล่ะ อืม พากูมา ไปทางไหนไม่ไป เดินตามเมีย เดินตามหลังเมีย น้ำลดแล้วครับน้ำลดแล้ว ใต้ถุนดินยุบหมดแล้ว ดินโคลนกลายเป็นดินโคลน
ว่าไงช่างไอดีทำอะไร ซ่อมอะไร ฮะ บาลาเฮ็ดยัง
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ พาไปดิบ บ้านไหนอะ ไปไหนไปด้วยเรามีหมานำ
โลกเกียง
เอาจอด จอดหัวกู นะ จอดรถไม่รู้เรื่อง สัญลักษณ์ของราศีพิจิกแมงป่องมาแล้ว
สูงกันได้ สูงอีดูเตอร์อีดูเตอร์บ้านเจ้าโจ๊กคนไหนคน
น้ำท่วมครับ
น้ำจะท่วม
น้ำท่วมแล้วน้ำลดแล้วครับน้ำลดแล้วน้ำลดแล้ว
ลาตำลา ลาตำลาไข่หัวดัง
สัญลักษณ์ของราศีพิจิกมาแล
บอ ละบ้อ
ว
บอมึง มึง
โหเกาะแน่นจังวะ
อีใส่ชุดบิกินี่เลย
เกาะแน่นตึ๊บเลย
อีปุ้ยอีปุ้ยมึงพอ
เอาขึ้นมา
ปุ้ยมึงพอปุ้ยปุ้ยมึงพออีอีฝนบอกซาสุดมึงกูใส่ชุดบิกินี่แล้วน้องอันอินดูคนพอเตอร์
สัญลักษณ์ สัญลักษณ์แห่งราศีพิจิก แมงป่อง สวัสดี ขึ้นมาดินี่ตัวใหญ่ใช่ด้วย เกาะเร็ว หาย หาย แง่ตัวใหญ่ด้วย